สวัสดีค่ะ เล่าข่าวสจล.สัปดาห์นี้เรายังคงมีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาแจ้งให้ทราบกันอีกเช่นเคย ไปติดตามกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกับกิจกรรมที่สจล.ตั้งใจจัดเตรียมขึ้นเพื่อต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่เข้าสู่รั้วพระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เตรียมจัดงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ และพิธีมอบเนคไทและเข็มพระมหามงกุฎประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคมนี้ ภายใต้แนวคิด KMITL Digital Life and Smart Campus สองพันยี่สิบสาม ชีวิตดีดีครบจบที่สจล.จัดณหอประชุมเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง รหัส หกหก สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่ คิว อาร์ Code ค่ะ KLLC และ CMIT ขอเชิญร่วมงาน KMITL Future Innovator สำนักการเรียนรู้ตลอดชีวิต พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หรือ KLLC ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมวัสดุ หรือ CMIT สจล.ขอเชิญร่วมงาน KMITL Future Innovator ต้อนรับสู่โลกของเทคโนโลยี นวัตกรรมเรียนรู้ การสร้าง Smart City และ Digital and เอ ไอ กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นได้แก่ ช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กรกฎาคม และวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกหก มีกิจกรรมบรรยายและเวิร์กช็อปต่างๆ ในหัวข้อ Smart City และ Digital and เอ ไอ จากวิทยากรที่มีความสามารถ เพื่อมาช่วยเพิ่มทักษะการเป็นนักนวัตกร สำหรับวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองห้าหกหก จะมีกิจกรรมแข่งขัน pitching จาก สาม ระดับ ได้แก่ นักเรียน นักศึกษา และบุคคลทั่วไป ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกหก เป็นกิจกรรมการประกวดผลงานนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีระดับประเทศ สอง ระดับ คือ หนึ่ง มัธยมศึกษา และ สอง อุดมศึกษา และบุคคลทั่วไป ผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ innovator dot k l l c dot k m i t l dot a c dot t h หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ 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 ต่อ สามศูนย์สามสี่ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เปิดฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ฟรี สำหรับประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เปิดให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ได้แก่ เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี ผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรคได้แก่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างการได้รับเคมีบำบัด และเบาหวาน ผู้ที่เป็นโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ที่ป่วยเป็นโรคอ้วนมีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไป หรือดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร และหญิงตั้งครรภ์แนะนำให้ฉีดเมื่ออายุครรภ์ สี่ เดือนขึ้นไป โดยเปิดให้บริการฉีดวัคซีนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา สามารถนำบัตรประชาชนมารับบริการได้เลยค่ะ และเรายังมีความคืบหน้าการก่อสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารมาฝากค่ะสำหรับโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารได้เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกำหนดแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐตรีวิจิตรศิลป์รองอธิการบดีฝ่ายการแพทย์และเทคโนโลยีสุขภาพและรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารพร้อมด้วยผู้บริหารโรงพยาบาลได้เดินทางไปตรวจความคืบหน้าการก่อสร้างโรงพยาบาลซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารบริเวณชั้นสามแล้ว ทั้งนี้ค่ะโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารจะเป็นโรงพยาบาลด้านการรักษาและวิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์อย่างครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยทุกท่านยังสามารถร่วมสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลได้ที่ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หก เก้า สาม ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า สาม สี่ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at เค เอ็ม ไอ ที แอล Hospital เอช อาร์ เค เอ็ม ไอ ที แอล ขอเชิญบุคลากรสายวิชาการและผู้สนใจเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการสร้างสุขภาวะทางอารมณ์สำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคล สจล ขอเชิญบุคลากรสายวิชาการเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการสร้างสุขภาวะทางอารมณ์ซึ่งมีหัวข้อการบรรยายได้แก่รู้จักและเข้าใจในพฤติกรรมเด็กเจนใหม่การสื่อสารบนความแตกต่างระหว่างวัยภายใต้แนวคิดจิตวิทยาเชิงบวกและแนวทางในการดูแลและให้ความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพจิตแก่นักศึกษาในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิการะบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom นอกจากบุคลากรสายวิชาการแล้วในส่วนของบุคลากรสายสนับสนุนที่สนใจก็สามารถลงทะเบียนเข้ารับฟังบรรยายได้เพราะเป็นเนื้อหาที่สามารถนำไปปรับใช้กับครอบครัวและคนใกล้ตัวได้ค่ะ โอ ไอ เอ เชิญชวนนักศึกษาสจลชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สามร่วมสมัครเป็นทูตด้านวิเทศสัมพันธ์สำนักงานกิจการต่างประเทศหรือ โอ ไอ เอ ขอเชิญชวนนักศึกษาสจลระดับปริญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สามร่วมสมัคร โอ ไอ เอ เค เอ็ม ไอ ที แอล Ambassador สองพันยี่สิบสาม เพื่อคัดเลือกนักศึกษาที่มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษเป็นทูตด้านวิเทศสัมพันธ์ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสถาบันและเป็นตัวแทนของสถาบันในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในระดับนานาชาติน้องๆที่สนใจสามารถสมัครได้ถึงวันศุกร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกหก และจะมีการประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบคัดเลือกในวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกหก ทาง Facebook Fanpage โอ ไอ เอ เค เอ็ม ไอ ที แอล สำหรับการประกวดและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลจะจัดขึ้นในวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก ในงาน International Day ณ ชั้น หนึ่ง ตึก เอช เอ็ม คณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะ กับกิจกรรมเสื้อเก่าแลกเสื้อใหม่ที่ร้าน เค เอ็ม ไอ ที แอล Union ร้าน เค เอ็ม ไอ ที แอล Union โดยสำนักงานบริหารทรัพย์สิน สจล จัดกิจกรรมเสื้อเก่าแลกเสื้อใหม่ ได้รับส่วนลดตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงนำเสื้อเก่าที่ยังมีสภาพดี สามารถใช้งานต่อได้ มาแลกรับส่วนลดถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ โดยเสื้อเก่า หนึ่ง ตัวสามารถแลกรับส่วนลดได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เสื้อเก่า สอง ตัวแลกรับส่วนลดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ และเสื้อเก่า สาม ตัวแลกรับส่วนลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์พิเศษสุดค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายในการจัดกิจกรรม ส่วนลดที่ได้รับสามารถใช้แลกซื้อสินค้าในร้านได้เกือบทุกชนิด ยกเว้นพระพุทธรูปและพระเหรียญ และเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมทั้งหมดแล้ว ทางสำนักงานบริหารทรัพย์สิน จะนำเสื้อเก่าที่ท่านนำมาแลกไปบริจาคและส่งมอบให้กับมูลนิธิกระจกเงาต่อไป และนี่ก็เป็นข่าวสารกิจกรรมและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้รับทราบกันค่ะแล้วกลับมาพบกับเล่าข่าวสจลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ